เขาบอกว่าต้องเป็นคนใจกว้างปล่อยวางได้อภัยเป็นเห็นความสวยงามของการอยู่ร่วมกันนะครับ ดังนั้นเรื่องที่ตรงกันข้ามกับที่ว่ามาเนี่ยเราอย่าไปทำนะฮะ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมต้องรู้จักพึ่งพาอาศัยกัน สวัสดีครับ บางตำราที่ว่าด้วยเรื่องของการสร้างความสุขให้กับตัวเอง อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าความสุขเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบหรือว่าจุดประสงค์ของชีวิตที่หลายคนต้องการ ไม่ปฏิเสธกันใช่ไหมครับ ว่าเราเนี่ยก็ต้องการมีลมหายใจแบบว่าเจือไปด้วยความสุข ดังนั้น7เรื่องเหล่านี้ฮะถ้าใครทำได้ก็มีโอกาสพบเจอกับความสุขแน่นอน ซึ่งเรื่องแรกนั้นก็คือเราอย่าไปคาดหวังว่าจะได้รับความสุขจากใครนะครับ เราควรสร้างความสุขให้กับตัวเอง เชื่อป่ะ การที่เราเอาความสุขไปผูกติดกับคนอื่น จะว่าไปแล้วไม่ต่างอะไรกับการยืมจมูกคนอื่นหายใจสักเท่าไหร่ ถ้าเขาไม่ให้เราพึ่งหรือว่าเขาไม่เป็นไปดังที่เราหวัง เราก็เสร็จไปด้วย จริงไหมครับ เรื่องที่สอง อย่าไปคิดลบกับสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เพราะมันจะทำให้เราทุกข์ใจไปเปล่าๆ ยิ่งคิดยิ่งเครียดจิตตกหวาดกลัวมั่วไปหมดเผลอๆฟุ้งซ่านเข้าไปอีก มันไม่ได้อะไรดีขึ้นมาใช่ไหมครับ ลองปรับเปลี่ยนมาคิดบวกดูสิฮะ หามุมที่ทำให้เราสบายใจได้ทางออกบอกทางไปสดใสร่าเริงนะครับ เรื่องที่สาม อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นฮะ อันนี้แทบทุกตำราเขาก็สอนนักสอนหนา ว่าอย่าเอาชีวิตไปเทียบกับใคร หรือว่าอย่าแข่งกับใคร เชื่อเหอะ คนเราสามารถมีความสุขได้ตามที่เราเป็น ที่เขาเรียกว่าสุขใครสุขมัน คนขับรถเก๋งบางคนเนี่ยอาจจะสุขน้อยกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์บางคนน่ะอาจจะสุขน้อยกว่าคนขี่จักรยาน หรือว่าคนเดินถนนก็มีถมไปใช่ป่ะ เรื่องที่สี่จำไว้นะครับ อย่าเสียพลังงานอันมีค่าไปกับเรื่องไร้สาระหาประโยชน์ไม่ได้ เรื่องนี้ต้องระวังครับทำให้เสียเวลาอีกด้วย ดังนั้นแต่ละวันน่ะให้เราคิดอ่านพูดทำในสิ่งที่สร้างสรรค์พัฒนาให้ก้าวหน้าเติบโตไปในทางที่ดีเท่านั้นนะฮะ ส่วนเรื่องที่ห้าน่ะอย่าไปรื้อฟื้นอดีตที่มันผิดพลาดล้มเหลวไม่สมหวัง ไม่ว่าจะของเราหรือของใครก็ตามครับ เพราะมันไม่ได้อะไรดีขึ้นมาจริงป่ะ ต้องก้าวข้ามเรื่องแบบนี้ให้ได้นะฮะ เคยเห็นไหมครับ บางคนเนี่ยทะเลาะกันแทบตายมองหน้ากันไม่ติด ก็มาจากการขุดคุยอดีตมาคุยกันไม่รู้จบนี่แหละครับ ส่วนเรื่องที่6เราอย่าจริงจังกับชีวิตจนเกินลิมิตนะครับ ซึ่งความจริงคนที่จริงจังน่ะดีอยู่แล้วล่ะ แต่คราวนี้ ถ้าจริงจังมากไปซะจนรับความผิดหวังไม่ได้ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน ชีวิตเราต้องเดินสายกลางตึงไปหย่อนไปมันไม่ดีทั้งนั้นแหละ เรื่องที่7เขาบอกว่าต้องเป็นคนใจกว้างปล่อยวางได้อภัยเป็นเห็นความสวยงามของการอยู่ร่วมกันนะครับ ดังนั้นเรื่องที่ตรงกันข้ามกับที่ว่ามาเนี่ยเราอย่าไปทำนะฮะ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมต้องรู้จักพึ่งพาอาศัยกัน การอยู่โลกคนเดียวในโลกนี้ยังไงมันก็ไม่มีความสุขหรอกครับเชื่อไม่เชื่อก็ลองพิจารณาดูนะฮะ ทุกวันค่อยมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์